พบกันอีกแล้วนะคะจากครัวติดโบ by ครูแดง วันนี้ครูแดงพามาดูการเก็บผัก ที่เราได้มาจำนวนมากเหลือๆจากการบุญงานต่างๆนะคะ มาดูวิธีการเก็บผักที่สามารถทานต่อได้เป็นอาทิตย์นะคะ นี่เป็นผักที่ผู้ปกครองนำมาให้หลังจาก เหลือจากงานนะคะ ก็วันเดียวเด็กทานไม่หมดครูแดงก็นำวิธีการเก็บที่ทำจริงนะคะในโรงเรียน ก็มีผักหลายประเภท เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันนะคะว่าเราจะเก็บผักอย่างไรเอาไว้ทานได้เป็นอาทิตย์ ผักเหล่านี้เป็นผักที่เขาใส่ถุงมา แล้วก็เหลืออย่างเช่นมีมะละกอมี ฟักแม้วมีมะเขือ นะคะมีหอมใหญ่ แล้วก็มีขะแหนงคะน้า มีถั่วบางอย่างใช้ไม่ได้นะคะบางอย่างเนี่ย แช่ไม่ได้แล้วนะคะเราก็ต้องทิ้งไป บางอย่างเราไม่แช่แล้วก็สามารถอยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ นี่อุปกรณ์การแช่เราต้องมีถังน้ำแข็งนะพร้อมกับน้ำแข็งมือถ้าเป็นโบราณเรียกว่าเป็นกั๊กกั๊กหนึ่งจะมี4มือใช้ถังละ2กั๊กนะคะ นี่เรามาดูน้ำในที่เราจะทำเนี่ยเราต้องใส่เบกกิ้งโซดาไป3ช้อนกินข้าวต่อน้ำ20ลิตรนะคะเพื่อว่าเราจะล้างให้สะอาด พร้อมที่เราจะ ไปทำอาหารได้เลยเราจะไม่ล้างอีกแล้วนะคะ ต้องแช่เพื่อความสะอาดแล้วก็พวกสิ่งสกปรก เป็นหนอนเป็นยาฆ่าแมลงก็จะเบาได้บ้างนะคะ นี้เรามาดูวิธีการทำกัน อย่างกะหล่ำปีเนี่ยเขาจะเน่าง่ายถ้าทิ้งไว้อย่างนี้เขาจะเน่าหมดทั้งถุงเลย เราก็เอามาทำความสะอาดโดยการเลาะเปลือกด้านนอก ที่เขาไม่สวยที่เขาจะเน่าเนี่ยเอาออกไปให้หมดเลยนะคะไม่ต้องเสียดาย พอได้สะอาดแบบนี้เราก็ล้างน้ำแรกก่อน เด็กๆก็ช่วยครูแดงทำนะคะ พอล้างน้ำแรกเสร็จแล้วเราก็จะไปล้างใน น้ำเบกกิ้งโซดาแช่ไว้ประมาณ5นาที พอแช่5นาทีแล้วเราก็จะแพ็คใส่ถุง ใส่ถุงธรรมดานี่แหละค่ะไม่ต้องใส่ถุงที่มีรู เป็นถุงหิ้วใหญ่ๆ อันนี้เราก็ล้างน้ำแรกเสร็จแล้วจะเห็นไหมคะเขาจะมีเป็นหนอนและเป็นลักษณะเน่าๆต้องเอาออกหมดเลย อันนี้เป็นน้ำที่ เราแช่เบกกิ้งโซดานะคะ พอแช่ไว้5นาที แล้วเราก็เอาใส่ถุง ใส่ถุงพอที่ไม่ใหญ่นักเป็นถุงหิ้วนะคะแล้วเราก็มัดปากให้เรียบร้อย ส่วนอันนี้เป็นแขนงคะน้าเล็กๆอันนี้เราจะทำพร้อมที่เราจะ ทำกับข้าวเลยนะคะ เนี่ยเราก็เลาะ เลาะพร้อมที่จะหั่นแล้วเราก็ล้างให้สะอาดเลย อันนี้ถ้าเราไม่เก็บไว้คือเน่าทั้งถุง มาล้างในน้ำแรกก่อน แล้วจึงไปแช่เบกกิ้งโซดา เสร็จแล้วเราก็มาใส่ในถังโดยมีน้ำแข็ง อยู่ด้านล่างนะคะ1อาทิตย์เนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยน้ำแข็งไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะไม่ต้องเปลี่ยนต้องเติม นี่เป็นขั้นตอนการ ล้างของเด็กๆนะคะ พอเรา ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็ทำให้เขาสะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ถุง ที่เป็นถุง ไม่ใช่ถุงใหญ่นะคะพร้อมที่เราจะแบ่งไปใช้ไปผัดบ้างไปอะไรบ้าง ก็มาเรียงไว้ในถัง ส่วนนี้เป็นฟักนะคะ เป็นฟัก ฟักก็ล้างให้สะอาดเลย
ไว้ไม้ไป คนเหมือนลูกโป่งอะ
พร้อมที่ว่าจะ นำไปปอกแล้วไปต้มจืดหรือไปผัดได้เลยนะคะ
อย่าไปถูมากมันจนช้ำลูกแค่ล้างทำความสะอาดแค่นั้นแล้วก็
ถ้าเราไม่เก็บเนี่ยเขาก็อยู่ได้แต่ว่าถ้าเก็บแล้วเขาจะสดกว่า
แอล
พอดีถังมี2ใบนะคะ อันนี้เราก็เริ่มทยอยลง ส่วนของฟักส่วนของมะละกอ นี้เป็นส่วนของบวบบวบเนื้อตัดขั้วออกเลยนะคะ อันนี้เป็นฟักแมวใช้ วิธีการทำเหมือนกัน สุดท้ายก็เป็นกะเพรานะคะกะเพรานี่ก็ เขาพอเก็บแล้วสีสันจะไม่เหมือนเดิมก็ใช้ได้นะคะ ก็เก็บไปเหมือนกันเลยเราล้างแล้วก็ใส่ถุงทั้งกำเลยนะคะนี่เสร็จแล้ว เราก็ไปเรียงพวกผักที่เบาๆก็อยู่ด้านบน ส่วนพวกถั่วเนี่ยถ้าเราดูว่าเขาบวมแล้วเนี่ยไม่ต้องเก็บเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่สดละหอมเนี่ยก็ตั้งทิ้งไว้ข้างนอกได้เลย ฟักก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ก็ไม่ต้องแช่นะคะ มาดูกันที่เราแช่เขาไว้ อันนี้ ใช้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ แม่ครัวก็ บอกว่าผักไม่เสียเลย ก็เป็นวิธีการเก็บผักที่ เก็บไว้ได้นานแล้วก็ประหยัดนะคะ ดีกว่าเราทิ้งไว้เฉยๆเราเสียค่าน้ำแข็งไปแค่80 บาทเองนะคะ ก็ได้ของ ที่ไว้ทานเก็บได้นานเป็นอาทิตย์ เห็นไหมคะทุกอย่างยัง โอเคอยู่ค่ะ จบแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะติดตามครูแดงนะคะขอบคุณมากที่ติดตามสวัสดีค่ะ